ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ไพ่ดึงดูดใจคุณนะคะ คุณจะดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเอง แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศ พระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ในใจเลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หรือใบที่สามนะคะ ไพ่ที่คุณเลือกในใจเนี่ยค่ะจะเป็นดวงของคุณนะ ตอนนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่แบบสดๆกันเลยให้เห็นต่อหน้าเลยนะคะ แล้วก็เสี่ยงหยิบออกมาเนาะนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ในใจสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นไพ่สี่ถ้วย ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวเรื่องการงานนิดนึงลูกน้องบริวารนะ หรือการงานในช่วงนี้มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน เพราะมันดูติดติดขัดขัดมีปัญหาไปหมด เจรจาตกลงเกี่ยวเรื่องงานอะไรก็ดูไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ช่วงนี้เราก็ไพ่ใบนี้ระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องความรักปัญหาเดิมๆเรื่องเก่าๆ จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจกับความรักในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นความรักต้องอดทนอดกลั้นและใจเย็นถึงจะผ่านไปได้นะคะ ค่ะตอนนี้สำหรับนะใบ ที่สองคนที่เลือกไพ่ในใจใบที่สองนะใบที่สองขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยนะไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงาน รอลูกน้องบริวารมองหาลูกน้องอยู่ คุณจะได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาที่ดี คุณมองหาหุ้นส่วนหุ้นส่วนของคุณจะเข้ามาในรูปแบบของลักษณะคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ จะนำพามาซึ่งผลกำไรการงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ และแบบเนี้ยหมายความว่าถ้ามีลูกน้องบริวารในช่วงนี้คือดีลูกน้องบริวารของคุณทำงานให้กับคุณได้เต็มที่มากในช่วงนี้เนาะนะคะ แล้วก็การงานมีการปรับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามามีเรื่องดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงาน นะคะค่ะตอนนี้ ใบที่สองผ่านไปตอนนี้มาดูสำหรับใบที่สามนะคะ ใบที่สามขึ้นไพ่ Temperance สำหรับคนที่ได้ใบที่สามเนี่ยคือช่วงนี้อาจจะมีอะไรมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ มีเรื่องใหม่ๆเข้ามา การเงินของคุณแย่อยู่มันจะดีขึ้น ความรักของคุณแย่อยู่จะได้ปรับความเข้าใจไพ่ Temperance เนี่ยมันหมายความว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทุกอย่าง แต่เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณดูไพ่ใบนี้อยู่และคุณเจอปัญหากับเรื่องนั้น เรื่องนั้นมันจะปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะขยับ หรือแก้ไขปัญหา หรือจะเดินหน้าหรือจะทำอะไรในบางเรื่อง ก็ต้องใจเย็นเดี๋ยวบางครั้งบางปัญหาก็ต้องรอให้เวลาเป็นตัวแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ ก็สำหรับไพ่สามใบนี้ก็ผ่านไป ไม่รู้ว่าใครจะเลือกไพ่ใบไหน ถ้าไพ่ใบที่ดีขอให้ดียิ่งขึ้นไป ถ้าไพ่ใบไม่ดีขอให้พลิกจากร้ายเป็นดีนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับพี่หมอน้ำหวานนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ